ซื้อจะล่มแรง ก็จะเอาเอาแต่ไม่เอาเมิดเอาสักหน่อย ผงมันนะ
สวัสดียามมื้อเช้านะทุกคน วันนี้ข้อยสิพาทุกคนไปเบิ่ง ไปจอบเบิ่งกบมาให้เนาะ ว่ามันสิมีนกเห่าบ่หรือบ่ เพราะว่าพอดีข้อยไปการหอย หอยเก็ดเมื่อคืนนี้นะ ไปกับพ่อสองคนไปแล้วก็พบกับกกมาให้ หล่นหลายหลายกำลังสุกเนาะเต็มงาอยู่ แต่ว่ามีฮู้ว่าเผลอสิเฮากินบ่สำหรับเมื่อคืนนี้แหละไปการเบิ่งแหละ ยังมีเห็นเผลอเฮากินเนาะเห็นเผลอก็มีเห็นเฮาแต่ข้อยมื้อนี้ข้อยสิไปเบิ่งนกหรือว่ากระเหาะมันสิเห่าบ่มื้อนี้เนาะ อ่ะเป็นจั่งใดติดตามไปนำกันเด้อทุกคนเด้อ ถ้าไปแล้วมันมันมีเห็นกระเหาะมีเห็นไปแหละ ข้อยก็เลยสิได้กลับหนผาอีกนะทุกคน ทางโคตรรกเลย อยู่พ้นเนาะก็ไม่เนาะ ทางเอาโคตรรกเลย ทางหกทุกคนนะ บุ บุหญ้าบุเผลอไป สิมีเฮาบ่เนาะ ใกล้สิฮอดแล้ว พอมาฮอดก็เสียงนกวุ่นอยู่นะ โอ้ ฝนพลิ้นบัดนะ โอ้ย เฮ็ดอะไรเนาะบัดนี้ ฝนลิ้นทุกคนเลยโอ้ย เมื่อคืนนี้คอยมาการหอยแถวนี้มากระป๋อนะ คอยเห็นนกเนาะมึงคอยสิลงมึงนกก่อน เอาทุกคนเลย คอยมาฮอดปุ๊บนะ ฝนลิ้นเลยนะ ถ้าสอบบังว่ามันสิมีเพลเฮาบ่เนาะแต่ว่านกนกก็หลายนกนกเฮาหลาย แต่ว่าคอยทางนี้เขา ไก่เนาะไก่มันสิเอากินไม้ไก่นะ ทุกคน เมื่อกี้นี้ข้อยยิงนกเป้าตกนะ แต่ว่าข้อยไปหามีเห็นนะ มีฮูว่าเพิ่นเอาไปกินหรือว่า มันค้างบ่เนาะ ตามตอนนี้ก็ได้นกอันนั้น นกสิโกนก นั้นตัวนึง เพราะว่า นกน้อยค่อยไม่ยิงนะนกน้อยนะ ค่อยได้ยิงนกใหญ่นะ ถ้ายิงนกน้อยสิเปิงรู้ ตอนนี้ฝนก็ทยอยทยอยลงมาทุกคน อยู่พูนนะกรมไห้เนาะ โอ้เสียดายเว้ย เสียดายหานกเป้าไม่เห็นเว้ย ก็มีเห็นเฮาเนาะก็ มื้อแลงก็สิไปขึ้นไปเฝ้ากรงไม้ที่เทิงนั่นแหละ ฝนตกห่ำฝนตกห่ำได้กลับมาเทียงคือเก่า แต่ในเห็นประซ้ำก็เหาะก็ยันมีเฮาอยู่ก็เหาะยันมีได้ก็เหาะ ฝนเดินเบิ่งฝนเดินสิเฮือนผาลองเบิ่ง เช้าพอฝนห่ำโอ้ย ไปกุมให้ได้นกตัวเดียวนึงฝนตกห่ำ ว้าทุกคนเลยฝนตกมันมือเลยมื้อนี้ไม่ได้ไปใช่ละ สงสัยจะได้กินกระเหาะตัวเก่าแล้ว โอ้ยฝนก็ละ <coughs> ถ้าเบิ่งเนาะคลิปหน้า คันฝนอื่นก็สิไปตอนแลงคันฝนไม่อื่นแล้วก็ อันนั้น ไม่ได้ไป จะได้เอ็ดกินแล้วนะบัดนี้จะได้เอ็ดกินกระเหาะปิ้งกระเหาะนะ มี โละผักขมผักมะอึ ดอกแค ปิ้งนก
ลงมา นี่นะ โอ้โหเลย
ของศีรษะนั่นก็จะถ่ายรูปเอา
ตับมันนะเนาะ
เอาซุกมัน
อืม ลำ
ปันเละปันหยังเกี่ยวกัน วันหนึ่งหนึ่งมันของ มัวชัวมัว ขึ้นไปด้วยวะ
อืม หนังกุท้องมันคักได้ มันคม เพลงหยาบกดนะ
นกรุ่นนี้นะเบ็ดเด็กกับนกล่างแล้ว นกกดนกแตง นกเขา นกสะไดนกสะเอก
หยาบ
กินปลาก็เอาโฮมเขาลูกอ่ะ
อืม
เข่งเนาะ อันนี้เอาโฮมเพื่อไปเขากินหมด แล้วก็ซ่อนกินโฮมมันก็ได้ พ่อแม่ไปทางกิน ที่มันศีรษะก็โดนลูกเข่งจัง
น่าเชื่อ
มาบอนนะ
อืม สำหรับตอนนี้เนาะวันนี้ตอนเที่ยงนี่
ปลารวมกัน
ก็จบคลิปเป็นตอนนี้นะทุกคนนะ เราติดตามคลิปใหม่ว่าอ้นสิไปทางเลยเนาะบางทีก็สิได้ขึ้นผาบางทีก็สิไปก้มให้บางเก้าเนาะถ้าคนอื่นนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีด้วยทุกคนเด้อ